สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BBrownie Video เช่นเคยนะคะ วันนี้ตาลนะคะกลับมาพร้อมกับการเปิดถุงช้อปสติแตกนั่นเอง หลายๆคนน่าจะคงคุ้นเคยกันเนาะ ครั้งนี้นะคะ ตาลก็มาพร้อมกับของที่แบบเด็ดจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูนะคะ เผื่อเป็นประกอบการตัดสินใจเนาะ ซึ่งสิ่งที่ตาลไปช็อปมาก็ไม่ได้เหนื่อยมากเลย คือนั่งอยู่บ้านก็ช็อปสบายๆ นั่นก็คือนี่เลยจ้าแดน luxola นั่นเองค่ะ มีของใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นเป็นของที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่าตาลไปช้อปปิ้งอะไรมา สิ่งที่ตาลไปช็อปมานั่นก็คือจ้าแดน ZOEVA palette นั่นเองค่ะ ZOEVA palette เนี่ยเป็นสิ่งที่อื้ออึงแล้วก็โด่งดังเหมือนกันนะที่ตาลจะซื้อเนี่ยตาลก็ได้ไป search ดูนะคะ พวกยูทูบเบอร์นะคะต่างประเทศเนี่ยเขาก็พูดถึงเจ้าสิ่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาหูเหมือนกันมีคนแบบซื้อมาลองเยอะนะคะ พอ luxola เขานำเข้ามาเนี่ยเราก็จะแบบ เอ้ยต้องลองแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตาลได้หาข้อมูลไว้ก่อนแล้วนะคะ พอเขานำเข้ามาก็รู้สึกว่าเออดีมากๆเลย ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยสี่บาทนั่นเอง คือบวกขึ้นมาจากจากเมืองนอกแค่แบบ รู้สึกที่เมืองนอกจะอยู่ที่หกร้อยอืมแต่ที่นี่นำเข้ามาเพิ่มอีกแค่ร้อยกว่าบาทสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเนาะไม่ได้บวกโหดอะไรมากนะคะ เราค่อนข้างคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์ของ ZOEVA เนอะจะเป็นพวกแปรงแต่งหน้าใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงแต่งตา แปรงลงรองพื้นอะไรต่างๆเนาะที่ luxola นำเข้ามา แล้วก็หลายๆคนน่าจะคงคุ้นเคยกันดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีลายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวก eyeshadow นะคะ เกี่ยวกับพวก pigment พวกแบบตัว point makeup เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น eyeshadow นะ แล้วก็รู้สึกว่าก่อนที่หลังจากที่ตาลซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัว blush on เข้ามานะคะ แล้วก็มีลิปสติกเข้ามา มีตัวอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืองบหมดแล้วไง ซื้อแค่นี้ก็แบบไม่ไหวแล้ว แต่อยากได้อยู่นะคะ ยังอยากได้ของ อยากได้ blush on อะไรเงี้ย เห็นแบบสีที่เขา swatch มา มีบางสีเหมือนออกัสซัมด้วยนะ ซึ่งราคามันต่างกันเยอะ ก็เลยอยากจะไปลองเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาสติแต่แค่นี้พอ เดี๋ยวจะเป็นหนี้ไปมากกว่านี้นะคะ ก็ ZOEVA นะคะ เจ้าตัวนี้ที่ตาลได้มาทั้งหมดเนี่ยมีสาม palette เนาะ โดยเหมือนเป็นแบบ เหมือน ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยมีข้อดีก็คือไม่มีพาราเบนนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีสารกันเสียเนาะ แล้วก็ไม่มีพวก mineral oil นะคะ ไม่เป็นแบบไม่มีแบบผลเกี่ยวกับพวกผิวหนังเนาะ ไม่ใส่น้ำหอมนะคะ แล้วเขาก็ใส่วิตามิน อี ที่มีประโยชน์กับผิวเรามาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาผลิตที่ประเทศอิตาลีด้วยค่ะ สาม palette ที่ตาลได้ไปเสียทรัพย์มานะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะ cocoa Blend นะคะ จะเป็นสีออกแบบน้ำตาล น้ำตาลแดงนะคะ เหมือนบล็อกเกอร์บางคนนะคะ ที่ต่างชาติเนี่ยเขาเอาไปเทียบใกล้เคียงกับตัวเอ่อ Too Faced Chocolate Bar ค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้เหมือน เพราะว่ามันจะเป็นแบบโทนน้ำตาลแดงม่วง ซึ่ง Chocolate Bar ออกเป็นในทางนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ มีทั้งหมด สิบ สี เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ Shadow Palette ชิ้นต่อมาที่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็น en taupe นะคะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีแบบเทาๆน้ำตาลเนาะ ก็จะออกทาง taupe ๆชิ้นหนึ่งที่ได้มานะคะ ซึ่งคัดมาก็ คัดมาแล้วว่าจะเสียตังค์แค่เสียตังค์แค่ สาม ชิ้นก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น smoky eyeshadow palette นะคะ ตัวนี้เนี่ยนิกกี้ที่เป็นยูทูบเบอร์อะค่ะ เขาแนะนำว่ามันเป็นสิ่งที่แบบฮอตอะ ฮอตแบบเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตคือสิ่งที่ดี เขาบอกว่า pigment มันดีมากๆ แล้วตันก็ไปอ่านไปดูรีวิวเขาแล้วก็เลยแบบว่าเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะนำเข้ามาหรือว่าเราต้องไปสั่งซื้อเข้ามานะ แต่พอดี Luxola นำเข้ามาพอดีก็เลย โชคดีไปก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เนื้อ pigment เนี่ยมัน work มันดียังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ ZOEVA นะคะ เขาจะมาในตัวแพ็กเกจที่เป็นกระดาษเนาะ อันนี้มันจะเป็นกระดาษนะ แล้วก็ดึงออกมา มันมันจะใกล้เคียงกับอารมณ์เหมือนกับพวกเอ่อ อะไรนะ The Balm อะที่เป็นแบบกระดาษอย่างนี้เหมือนกันแบบสอดดึงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวแรกที่ตันจะมาพูดถึงนะคะ ก็เป็น cocoa blend นะคะ ก็จะเป็นสีออกแทออกแนว สีออกแนวโทนน้ำตาลแดงนะคะ นี่ซึ่งสีมันน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าในตัว ในตัว palette เนี่ยจะมีทั้งสี matte แล้วก็สี shimmer นะคะ มีทั้งหมด สิบ สีนะคะ ก็จะมาเป็นแบบแบบนี้เลย ก็จะมีทั้งสี matte เนาะ shimmer ครบถ้วนนะคะ สามารถที่จะแบบพกพาไปได้นะคะ คือพร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างอ่ะ อืม แล้วก็ในนี้เนี่ยตัวไฮไลท์สำหรับตาลนะที่ตาลแบบตัดสินใจซื้อมานะคะ ก็จะเป็นสี Warm Note ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบสีออกแดงเบอร์รี่อ่ะชมพูแบบแดงๆก่ำๆอ่ะ ซึ่งมันสวยมากมันหาได้ มันมันมัน มันหาได้ยากค่ะ ก็เลยชอบตัวนี้นะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็น Sweet End ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบเนี่ยมันเป็นเหมือนสี duochrome อะค่ะ สีเนี้ยสีที่สองนะคะ คือมองด้านเนี้ยมันจะเป็นสีแบบ ออกแบบน้ำตาลกะปิอะค่ะ มีติ่งชมพูนิดนึง แต่พอขยับตรงเนี้ยปุ๊บอะ เขาใส่ตัว pigment สีทองมาด้วยอะ เพราะฉะนั้นมันแบบน่าสนใจมากสีนี้นะ แล้วก็สีสุดท้ายตัวนี้เนี่ย มันก็สวย มันจะเป็นสีแบบออกม่วงๆเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ คือ palette นี้อ่ะคือแบบชอบมาก คือสีมันโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตาลจะ swatch ให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ pigment มันทีเดียวมันแน่นติดแน่นจริงๆอ่ะ เดี๋ยวดูพร้อมๆกันไปเลยแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะเป็น palette en taupe นะคะ สีก็จะออก taupe ๆเนาะ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากเหมือนแบบเนี่ยมันเล่นแสงได้ มีทั้งหมด สิบ สีเช่นกันนะคะ เขาก็จะมีตัวพลาสติกหุ้มมาให้อย่างนี้เนาะ palette นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบออก taupe ๆนิดนึงนะคะ มีทั้ง matte แล้วก็ shimmer นะคะ เอาไว้แบบสีนี้คัดเบ้าได้กำลังสวยเลยอะ่ะ เป็นแบบน้ำตาลเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเลย แล้วก็อันนี้มันจะเป็น O Master เนี่ยจะเป็นสีแบบสีม่วงเทาอะซึ่งมีแบบ pigment ของสีทองอยู่เล็กน้อย อธิบายไม่ถูกแต่ว่าสีมันค่อนข้างที่จะสวยอะค่ะ palette สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น palette smoky เนาะก็นะคะก็จะเป็นสีแบบนี้ ก็จะมีทั้งส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นสี matte นะ อย่างสอง palette ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีทั้ง matte shimmer เนาะแต่เหมือนแบบ matte มันจะน้อยกว่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคอน matte matte จะเยอะกว่าทุกทุกอันนะคะ มันจะมี shimmer อยู่แค่แบบ เหมือนจะแค่สองอันสองสามอันเลยอะไม่เยอะเลยนะคะ แล้วสีเนี่ยก็สามารถที่จะมันเป็นสีที่สามารถที่จะทำ smoky อะไม่ว่าจะเป็น smoky สีม่วงนะคะ smoky สีเขียวหรือว่าจะมีจะเป็นสีแบบดำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สีเทาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสีน้ำตาลติ่งมาให้ด้วยนะคะ pigment ดีนะคะ เดี๋ยวไม่เชื่อตันจะลองเช็ดให้ดูเนาะ นี่ เห็นไหมมันยังมีแบบยังติดอยู่อะคือมันค่อนข้างทำได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใช้คู่กับ eye primer เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีการแบบสี fade อะไรเงี้ย ขนาดเราไม่ได้ทา eye primer นะคะ เราใช้นิ้วลูบลูบออกเงี้ยยังอยู่เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว palette eyeshadow ของ ZOEVA เนาะก็ถือว่าเป็น แปดร้อย ที่คุ้มมากๆนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่ บาทเนาะหาซื้อได้ที่ luxola นะคะ ก็เข้าไปดูเนาะในเว็บเขาก็จะมีทั้งแปรงทั้งตัว pigment แต่งหน้า blush on eyeshadow อะไรมากมายนะคะ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ตันถือว่ามันคุ้มมากๆ ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนนะคะ ว่าเอ้ยมันมี eyeshadow palette ที่ดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงตั้ง สิบ สีเนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ cocoa blend ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลแดงเนาะน้ำตาลเบอร์รี่ มีสีแดงเบอร์รี่ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งสี matte สี shimmer ส่วนเจ้าตัว en taupe นี่นะคะ ก็จะเป็นออกสีแบบเทาๆนิดนึงนะคะ น้ำตาลเทาเนาะมีทั้ง matte แล้วก็ shimmer นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ Smoky Palette อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ matte ซะส่วนใหญ่นะคะ มีสี shimmer อยู่แค่ประมาณ สองสาม สีเองนะคะ ถ้าให้ตาลแนะนำนะ คือถ้าแบบเอาแบบว่าแต่งได้หลายลุคนะ อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะตันชอบ cocoa blend นะค มันมันสีมันสามารถใช้ได้หลายโอกาสนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบ smoky นะ ก็จะเป็น smoky ไปเลยคือ สีมันค่อนข้างที่จะแปลกดีแบบว่ามันมี pigment ที่แบบรวม ไว้แบบแปลกๆนะคะ มีแบบ สีเขียวที่เป็นแบบเขียวดำๆที่มองอีกทีเอ๊ะเขียวหรือเปล่าอีกทีเอ้ยดำนะอะไรเงี้ยก็เลยน่าสนใจนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย en taupe เนี่ยตาลค่อนข้างชอบน้อยกว่าทุกตัวเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อมันยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เนาะสรุปรวมๆแล้วของพวกนี้เนี่ยของ ZOEVA เนี่ยให้ใช้แปรงนะคะ มันจะออก pigment ดีมากอย่างที่ตันเจอปัญหาที่ palette taupe เนาะมันใช้นิ้วแล้ว เพราะว่านิ้วเรามีน้ำมันเนาะสีมันจะไม่ออกแต่พอใช้แปรงปุ๊บอะคือแน่นมากเลยนะคะ สรุปว่าทุกตัวคุ้มค่ากับการเสียตังค์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูที่ luxola นะคะ เอาไว้เดี๋ยวตาลได้ตัวใหม่ๆ แล้วตาลจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ